โดยสบายดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะมาพบมาพ้อกับ SAOLAOS เช่นเก่าเช่นเคย มื้อนี้ SAOLAOS ก็มาแจ้งข่าว ข่าวอีหยังล่ะ ข่าว เศร้าโศกเสียใจคือ แจ้ง เอฟ ซี ที่เคย เมตตากรุณาท้าวโบ้เนาะที่เราเป็น บ้าลมโมสักนะเราได้เสียชีวิต แล้วในวัน วันนี้เพิ่นได้เสียชีวิตแล้วในตอนค่ำเนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิไปงานศพเพิ่นอยู่บ่อนที่ว่า เฮือนเพิ่นพู้นล่ะเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิเข้าสองทุ่มแล้วได้พี่น้อง แต่เพิ่นประกาศประมาณสิ หกโมงนี่แหละเนาะพี่น้อง ก็คือSAOLAOSตอนอาบน้ำก็ได้ยินเพิ่นประกาศ แต่SAOLAOSหาก็เฮ็ดหยังแล้วเนาะก็ไหว้พระไหว้เจ้าแล้วก็SAOLAOSก็สิได้ไป เฮือนดีเฮือนดีเพิ่นเนาะ ก็สิไปจอบส่องเบิ่งครอบครัวของเพิ่น แล้วก็ให้พี่น้องที่เป็น เอฟ ซี ท้าวโบ้เนาะได้รับทราบตัวถึงกันว่าท้าวโบ้ได้เสียชีวิตลงแล้วเด้อ ใน ได้มรณภาพในวันที่สิบสองเดือนสี่ปีสองพันยี่สิบสองเนาะพี่น้อง ก็เสียใจนำครอบครัวเพิ่นหลายๆเนาะบ่ว่า ที่เป็นพ่อและแม่เอื้อยอ้ายน้องเพิ่นSAOLAOSก็ขอแสดงความเสียใจไปยังครอบครัวท้าวโบ้เนาะ และSAOLAOSก็สิไปเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องและ เอฟ ซี ที่ติดตามท้าวโบ้มาโดยตลอด ได้รับทราบทั่วถึงกันว่าท้าวโบ้ได้เสียชีวิต ลงแล้วในมื้อนี้เนาะ เดี๋ยวเราไป เบิ่งภาพบรรยากาศในงานได้เลยเนาะพี่น้อง ฮอดงานแล้วเนาะพี่น้อง
เอาได้หัวไหนหัวจะได้แม่ แน่แน่เนาะ
สบายดี สบายดีพี่ เป็นในใดจังหวะ ได้ยินเสียงประกาศ โชว์อีกซั่นบ่
โอ้ยมันโชว์จนว่าเป็นเดือนเลย
อ่าเห็นไปมาบ่
ซ้ำได้มันไปแหละ
ไหวนะน้อยนะ
ตอนน่ะเฮา
ไม่ได้ไปทางใด
ตอนน่ะคือเห็นเฮ็ดบั้งโพเฮ็ดอิหยังอยู่
บางมันขี่รถถีบมันก็ขี่รถถีบ
แม่นขี่รถถีบไปในวัดนะ
แม่มันพายาไม่นุกนี่ไหลพายาไม่นุกมาตั้งแต่อันเบิ่งยาไม่นุกแล้วมันก็ล่มลงเลย
บ่ เออ โอ้ยเฮาก็เห็นแต่ตอนอยู่วัดหั้นแหละเฮาถามอยู่ว่าไปไสไปเฮ็ดบั้งโพเพิ่นน่ะ
แล้วมันนักนี่ก็บ่ทันบ่เฮิงปานใดดอก
ก็เหลียวเฮ็ดบั้งเอง เออ
แล้วก็มื้อวานนี่กินข้าวนั่นพาลงมากินข้าวเมื่อวานนี่นะ
เออ
พาไป
ก็ได้
เออ
ไป
เอา
วินเอาได้ไหม
เลือกเอาภาษาไทยนี่
ลงเพิ่นมาแล้วพี่
ฮะ
ลงเพิ่นมาแล้ว
มาเดี๋ยวได้เห็นนะเห็น
เออ
เจ้าโยก
ตอนนี้ก็มา ฮอดแล้วเนาะพี่น้อง เออ ญาติพี่น้อง ญาติพี่น้องเฮาก็ได้มา
ได้
ได้มาซอยเวียก
เอาว่าพวกพยกิจ
เนาะไหน
นั่นนี่แหละกำลังจะห่อกระตุก
มีดอันนี้นะทูใส่กระซ้ำ
มันจะเห็ดอันนี้มาอื่น
มืออื่นเนี่ยเพิ่นน่ะโทษนัดญาติกันที่มาเฮ็ดบุญค่ะแม่
ทั้งหนึ่งเขา ทั้งหนึ่งเขาทั้งเห็ดกินเนาะพี่น้องเอาไว้
ดีพี่น้อง ตอนนี้ขอเวลานอกก่อนเนาะ
เวลานอกไปขายเครื่องอีกแล้ว
ใส่ใส่
พ่อข้าอันนี้
ก็ได้ย่างเข้าไปเห็นมันสั่นหอดผ้า
อืม
อืมมีแต่จอมามันย่างอะไรก็ย่าง
มันนอน
มันเนี่ยมันเห็นได้หรอ
อืม
มันบริแจ้งที่เก่า
มันจอยมีกระดอกมีติแมวอีแม่เมื่อโบก็จ้อยจ้อยเรา
ว่านี่นะน้องเคยเอาขนมขนมไปกินไปกินลาย
อืม
น้องเคยนะคะมากินอีกก่อนเนี่ยเต้ อยากกินก็เอามาก่อนน้องนะ
อืม
อยู่ในสาย
มันคนละนั่นน่ะ
อืม
อืม
เมื่อยนอนจะข้านออกมา มันนั่งมันนอนในเตียงเขาไปนอนอีก กลางเว้น
อืม
จงมันบอกอยู่นะมันยังมาไปอ่ะบ่ให้ยาก
เอ อไปแบบบ่ยากแบบบ่สร้างอะไรเนี่ย
เออเพิ่นว่าเอานะ
อืม ก็ไปแบบบ่สร้าง
อืม
เขาไปนั่น อันนั้นยาก
ฮะ
ลูกนะยากเพราะมันนอนอยู่กี่เดีอยู่เลย
เออ
เขาไปนั่งคนละห้องลูก บ่ตายมันว่าในนี่แล้วมันไป บ้านมันบ่หันใจ
อืม
ลูกอ้อมแหละมานอนอยู่ปี
ไม่เอาไปเบิ่งนะ
เออยาก
ย่านแห่งปุ๊บแล้วเพิ่น
เออ
อีนี่แหละ
ปกติแล้ว
เออเออ
ไปแล้ว
นี่แหละห้องฮะป้าแม่ป้าแม่ป้าแม่ห้าไปกับโบเอ็นแบบแบบสี่คนไหนคนถ้าเราไปบ้านจนมันแข็งมันเย็นมาแล้วตีนมือมันกระด้าง
อืม
บ่แท้ตอนมันสักมันเบิดบ่แห้ง
มันมักทานทางหาเนาะ
อืม
อืม
โอ้ยเหี่ยวแตกได้
อืม
เพื่อขาเพื่อมันไง
อืม
เหี่ยวว่าคนมันสักมันกันได้
แม่นแล้วนะ
ย่ามันไปมันยิบมันวางเขาเจ้ามันมีควันคือกัน
แม่น
มันน่ะไปสบายมัน
ไปสบายเนาะ
มันก็
ก็ทรมานหลาย
แม่
เห็นบาดได้กันจนว่าเมื่อยจนว่าม้อย
เบิ่งก็ความทรมานแต่หน่อยจนง่ายมาเลย
อืม เป็นมาแต่น้อยๆพู้นบ่โรคสัก
วางนะเนาะวางแม่ใหญ่เสียเนาะ ห่อสิบ่
ห่อได้บ่
อืมเขาบ่ได้ให้ห่อ กะหล่ำ
เจ้าที่ห่อยังพี่
ก็เอาเข้าตู้เย็นไว้แหละ
อืม
มันบ่แม่นสิได้แกะข้าวบ่สิห่อ อืม
อืม
เจ้าสิไปห่อ
บัดยังสิไปข้าวต้มเป็นมัดไปอีกอยู่
เย็น
ต้องมัดต้องมิดมันแหละ
อืม
ถั่วเจ้าได้สนะ ถั่วก่อนก็ประตู
เต่ามาพี่น้องเอ้ย
มื้ออื่นจังซื้อไว้
อืม
พักอย่างเก็บมาเดี๋ยว
จัดงาน
กันโตอ้วนผมบ่อยากรับเลี้ยงบ่ได้แล้วซั่น
บ่อยากเก็บไปเด้ของเราภาวนาเจ้าเจ้าเจ้า
เผาเป็ดพี่น้อง
มันก็โตมันก็ หมอแห่ก็โตซ้ำ
มันเนาะ
มีบ่คนไปเบิ่ง
ยอกก้นมันเลย
ภาพบรรยากาศอยู่ข้างนอกเนาะเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งก่อน ย่าง ย่างไปเบิ่งก่อน ไปส่องเบิ่งข้างในก่อนเนาะ อืม เพิ่นหากะแต่ง ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในงานคือเก่าเนาะพี่น้อง มืดยังมืดอยู่
หาสาใช้เอามาปูเบิดแหละ เอาลงมาเบิดแล้ว
ปูบ่ทั่วซะบ่ ซำนั้นก็พอแล้วอย่าปูไปทางใด
หมดแล้วเอาลงเอาลงมาเบิดแล้ว
นี่SAOLAOSก็ยังนั่งเป็นประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งเนาะพี่น้อง ใกล้สิเที่ยงคืนแล้วได้พี่น้อง นั่งเป็นหมู่เป็นเพื่อนกันเนาะ จักหน่อยSAOLAOSก็ สิกลับบ้านแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิย่างเข้าไปเบิ่งในครัวอยู่จัก บาทเนาะเพราะว่า เราก็นั่งเป็นเวลาโดนนานแล้วเดะ นั่ง นั่งเป็นเพื่อนกันนี่แหละเนาะพี่น้องอยู่ใน งานศพเพราะว่ามานั่งโอ้ลมกัน อยู่ในบ้านยังเฮือน เฮือนดีเนาะบ้านSAOLAOSสิฮ้องว่างานเฮือนดี งานเฮือนดีก็สิหรือว่างานศพทางพี่น้องฝั่งไทยสิฮ้องว่างานศพ แต่บ้านSAOLAOSก็สิฮ้องเฮือนดีเนาะ ก็สิภาพบรรยากาศก็คือนี่แหละพี่น้อง ชาวบ้านมานั่งตุ้มลุมกันโอ้ลมเป็นหมู่เป็นผู้ เป็นหมู่เป็นคู่กันเนี่ยจนเฒ่าสะฟ้องแจ้งพู้นแหล้วพี่น้องเอ้ย คันบ้านนอกเราก็คือแบบอยู่แบบนี้แหละเนาะบ้านนอกเราก็ เฮาแบบมุมมืดเนาะเอาแบบบรรยากาศมุมมืด
เฮ็ดไปแล้วจ้ะ
เฮ็ดไปแล้ว ภาพบรรยากาศอันนี้ต้องเขาบรรยากาศกับเพื่อนดีเนาะ มา เอลินอันนี้โอ้ยเอลินอยู่มืดแท้เจ้าเนี่ย <laughs> เนาะพี่น้อง
พี่หลานนอนคุณแล้วเนาะเพื่อนคุณแล้วเนาะ ยังย่างมาทางไหน
เอานะ
โอ้
ยามเมื่อปีเละบ่ไปได้ซอยมันบ่มีหมู่ ไปซอยเหนือ
เดี๋ยวตอนนี้ก็สิตีเขาตีหนึ่งแล้วเนาะ เราก็สิพาพี่น้องเมื่อรับเมื่อนอนก่อนพี่น้องเอ้ย
เมื่อแต่หัวแรง เธอ
อันนี้ก็ประมาเอาได้เห็นแต่หน้าแหวะนี่พี่น้อง
สบายดี
<laughs> ประมาเอากับขั้นบ่มีแสงโทรศัพท์เราก็ช่วงสิบ่เห็นดอกพี่น้อง <laughs> เฮ็ดไปทั่วเฮ็ดไปทั่ว SAOLAOS นี่เนาะพี่น้องเนาะ เอาก็เขา เออ ดึกๆเออแม่แล่ โอ้ย
ลิ้นได้สิเมื่อแล้ว
เพิ่นให้เมื่อส่ง
ให้มาส่งอีก
เออ
ให้เมื่อทางเดียวกันเป็นหมู่กันเพิ่นว่า
เออให้
นอนหลับฝันดีเด้อพี่น้องเด้อ
เอาที่ผู้เดียว
อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน
สิไป ไปทางเดียวกันเลยสิสาภัยหายทุกเฮาสิยืนของการ
เมื่อมาส่งก็สิไป
เออ ส่งเพื่อนไอ้นกก็ได้เจ้าปัญญาเงียบเงียบ
เมื่อตั้งที่ดีกว่า
ทำไมเลย
ทำไมหรือ
ทำไมเลย
สาไฟ
ปลาลินได้พี่น้องเอ้ยอย่างก่อน ปลาลินคือหนุ่งเสืองามแท้เนาะ ลืมเบิ่ง
ต้นอันนี้นะบอกกินมันจะเถื่อมันโล
อืม
เออเอาปิดลงมากินกับหลามเนาะ
พัก ไปเมื่อเมื่อไร
ผักกระโดน
อุ้ยงูเอียงอันน่ะ
นู่นอ่ะบ้าน
เลขเสียวงูเลข
มาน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 อุ้ยอุ้ย
ปานนี้ยังเพาะงู
ว้าเด็กปันนี้ยังพองูมึงดูหูนาพี่น้องเอ้ย
นะใช่
มานมานมาน เท่าบุบอกเลยอีก งูเหลือมบ่
งูเหลือมเหลาด้วยนี่
พร้อมกันกับป่า
กลางคืนแรงพ่อ
เฮา เฮาเฮาเฮากับเมื่อพร้อมกันกับป่าเมาเนาะพี่น้อง
ตะกี้ว่าสิเมื่อผู้เดียว เปลี่ยนใจ
เอา
ใจมาทางที่
เออ ไปจุมเฮากับสิลงไปส่ง
โอ้มีการไปส่ง
เอามานำกันให้เนาะ มานำกันก็ต้องเมื่อส่งกันดิ อันเนี้ยทาง
อันนี้นะบุกไข่
กันเปิดก็ดีได้บ่
เปิดมอง
สว่างเนาะ โอ้ยเฮาแหละ ไปเห็นบ้านเมืองหมู่เลย พี่พี่ พี่ อันนั้นไปเห็นบ้านเมืองหมู่เลยเทบบ้านม่วงไข่อะนะเขาไต่ไผ่เชื้อละน่ะ ทั่วเบิดบ้านเลย กับบ้าน กับกับบ้านนาค่ำบ้าน บ้านนาค่ำบ้าน
โอ้ยคือหอมดอกจำปาแท้อันนี้
บ้านนาค่ำแล้วก็บ้านอิหยังวะบ้านโพนเนี่ย เขาเลยเชื้อละเต็ม
ท่านแม่น นี่แหละนี่
อืม
นี่แหละท่านแม่นมากกับหมองนี่นะ
พี่พี่ขั้นปีหน้านี่ส่งอำนวยนี่ ขอนั่น ขอนำ เอฟ ซี ตั้งจะแก่เป็นหยัง
เฮาน่ะขั้นแจ้งนะเฮาบ่ย่านหยังจักบ่
มันจังป่างเนาะ
เออ
นี่นี่มันมืด
เออ
ตอนนั้นเฮาเคยติดแล้วไก่ก็เฮาสิบ่ย่าน
เออ นี่ห้องอันนี้ก็เพิ่นไต่แต่หมองป่าเนาะ อืม เอานอนรับปันดีเด้อ เออ
โอ้ยมานอนเลยเนาะ
เออ
เขาไม่อุ่นแล้วละไต่สองดอก
บ๊ายบายป้าเหมาละเมื่อเลยได้พี่น้อง นอนรับปันดีเด้อ โอ้